รู้สาเหตุโตโน่ ภาคินใส่ชุดดำหลั่งน้ำตาปล่อยโฮหลังจบพิธีไว้อาลัยแตงโม นิดา พิธีไว้อาลัยแตงโม นิดานักแสดงสาวผู้ล่วงลับจากเหตุการณ์พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทซึ่งเมื่อวาน 13 มีนาคมได้จัดขึ้นเป็นวันสุดท้ายณคริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพ มีเพื่อนๆในวงการบันเทิงเข้ามาร่วมงานไว้อาลัยจำนวนมาก ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีโตโน่ ภาคิน อดีตคนรักของแตงโม ร่วมส่งแตงโม นิดาเป็นครั้งสุดท้าย โดยโตโน่ ภาคินนั้นสวมชุดสูทสีดำ สวมสร้อยกางเขนมาร่วมในพิธีด้วยสีหน้าโศกเศร้า ซึ่งหลายๆคนตั้งข้อสงสัยว่าเหตุใดโตโน่ใส่สูทสีดำมาร่วมงานทั้งๆที่จริงแล้ว ได้มีการประกาศว่าแต่งกายมาร่วมงานต้องเป็นโทนสีขาวชมพูและโอโรส โดยได้มีชาวเน็ตเข้ามาเผยสาเหตุโตโน่ใส่ชุดสีดำมาร่วมงานแตงโมแล้วว่า เสื้อสีดำแตงโมเป็นคนซื้อให้โตโน่ครับ เสื้อสีดำแตงโมซื้อให้โตโน่ลองย้อนดู IG ได้ครับ เสื้อกับสร้อยแตงโมซื้อให้นะคะ เรียกได้ว่าทำเอาหลายๆคนที่รู้ความจริงถึงกับน้ำตาไหลไปตามๆกันเลยล่ะค่ะ ล่าสุดก็มีการเฉลยแล้วว่าสาเหตุของการร้องไห้ของโตโน่ ภาคินในครั้งนี้ เนื่องจากในพิธีการไว้อาลัยมีการเปิดคลิปวิดีโอเพลงที่แตงโมนั้นเคยร้องอวยพรวันเกิดโตโน่นั่นเอง จึงทำให้โตโน่นั้นถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่ได้ พร้อมปล่อยโฮออกมาในที่สุด และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ